พบกันที่สายพานอีกครั้งกับสายนิดนึงวันนี้เริ่ม6 โมงกว่า แล้วก็ฝนตกนะครับ ทุกครั้งที่ฝนตกเราก็เปลี่ยนแผนปรับแผน มาวิ่งภายในบ้านนะครับก็วิ่งสายพานแทน ก็คือเขาเรียกว่า เป้าหมายยังคงอยู่ที่ว่าเราจะปรับแผนไปยังไงโอเควันนี้ อยากจะพูดเรื่องที่เข้ากับบรรยากาศนิดนึงก็คือเรื่องฝนตกเพราะว่าเช้านี้ก็ฝนตกเมื่อคืนตอนไปทำงานก็ฝนตกนะครับวันนี้ก็เลยอยากจะตั้งชื่อเรื่องว่า ฟ้าหลังฝน ที่คนเฝ้ารอ ประมาณนี้นะครับเพราะว่าเข้าใจว่าคำว่าฟ้าหลังฝนมันจะเป็นสุภาษิตมันจะเป็น อะไรอะคำพังเพยอะไรต่างๆที่เราคุ้นกันพอมาลองนั่งวิเคราะห์ดูว่าไอ้ฟ้าหลังฝนเนี่ยจริงๆในความหมายที่ถูกต้องมันคือยังไงซึ่งผมอาจจะไม่ได้ถูกนะครับแต่แค่คิดว่าในความคิดเห็นส่วนตัวที่มองคำว่าฟ้าหลังฝนเป็นยังไง ถ้าเขาให้ความรู้สึกเลยนะครับตามประสบการณ์ที่ผ่านมามันก็เหมือนกับว่ามันจะสวยงามเพราะว่าปกติเวลาก่อนฟ้าหลังฟ้าจะมาฝนจะมานะครับฟ้าก็จะครึ้มทะมึนทะมึนนะครับแล้วพอฝนตกมันก็ ในบางมุมมันก็เกิดความยากลำบากกับบางคนเช่นการจราจรเช่นการจะทำแอคทิวิตี้อะไรต่างๆมันก็จะดูติดขัด เฉอะแฉะไปหมดนะครับแต่ในระหว่างเดียวกันที่หลังฝนแล้วนะครับจะสังเกตได้เลยว่าพอหลังฝนหยุดอากาศจะดีฟ้าจะเปิดขึ้นมานะครับแล้วมันก็จะดูสวยงาม และยิ่งไปตรงทะเลหมอกยิ่งไปตรงบรรยากาศดีๆแล้วเนี่ย หลังจาก ฝน ผ่านไปฟ้าจะสวยมันก็คือภาพจำนะครับผมคิดอย่างนั้นนะที่ทำให้มีความรู้สึกว่าไอ้ฟ้าหลังฝนเนี่ยมันมักจะสวยงามเสมอ คราวนี้เราก็เลยเอามา เขาเรียกว่าอะไรเอามาเปรียบเปยเอามาเปรียบเอามาเทียบกับการทำงานกับชีวิตของเราที่ในยามที่ฝนมานะครับหรือก่อนฝนจะมาเนี่ยมันจะมืดครึ้มมันจะดูอึมครึมมาคุมันจะดูแบบว่าไม่ค่อยดูอึดอัดอะพูดง่ายๆแล้วระหว่างที่ฝนตกเนี่ยบางทีก็ฝนตกหนักฝนตกเบาฝนตกกันโชกหรืออะไรก็แล้วแต่ฝนไล่ช้างฝนเม็ดใหญ่ฝนเม็ดเล็กอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันก็จะ ไม่ค่อยสะดวกแต่พอผ่านพ้นตรงนั้นไปมันก็จะดูดีประมาณนี้แต่ในระหว่างเดียวกันอยากจะให้มองอีกภาพหนึ่ง ถ้าเวลาเรามองฝนเนี่ยคือเราอาจจะไม่ได้มองมันเป็นทางกายภาพมากเกินไปนะแต่สมมุติว่าถ้าเรามองแล้วกันฝนเนี่ยเราไปมองว่ามันเนี่ย ทำให้การเดินทางการใช้งานการทำงานอะไรต่างๆเนี่ยติดขัดแต่ในระหว่างเดียวกันก็มีอีกกลุ่มคนหนึ่งอาจจะเป็นเกษตรกรนะครับที่เฝ้ารอวันที่ฝนตกมันไม่ใช่ฟ้าหลังฝนแล้วเขาจะแฮปปี้แต่เขากลับเฝ้ารอเมื่อไหร่ที่ จะบอกว่าเมฆครึ้มมันก็ไม่ใช่เหมือนหมายเมื่อไหร่ที่ฝนจะตกลงมาเพื่อจะทำให้ งานของเขาหรือเกษตรของเขาหรือต้นไม้ของเขาที่เขารักที่เขาเพาะบ่มดูแลเนี่ย เหมือนกับได้อาหารเนี่ยให้มันชุ่มชื่นฉะนั้นแล้วก็เหมือนทุกครั้งที่ผมเคยพูดก็คือว่ามันจะมีสองฝั่งเสมอที่ฝั่งนึงมองว่าฝน มาแล้วมันแย่กับอีกฝั่งหนึ่งที่มองแล้วเขารอฝนที่จะมาแล้วเขามีความสุข นะฮะมันก็เป็นเรื่องธรรมชาติธรรมดาทุกอย่างที่บอกว่ามันจะมีสองฝั่งสองด้านเสมอแต่คนนี้เมื่อเราชีวิตเราดำเนินอยู่เราจะทำยังไงให้มันกลมกลืนให้มันผสม ปนเปกันให้มันกลมกล่อมภาษาผมเรียกว่ากลมกล่อมแล้วกันนะครับว่าเอ๊ะเราจะอยู่ยังไงเมื่อฝนมันมาเราทำความเข้าใจว่าเขาก็ต้องมาตามหน้าฝนหรือเขาก็ต้องมาตามพายุตามวิกฤตอะไรต่างๆเราก็เอ๊ะเมื่อฝนมาเราก็ตักเตรียมนะครับพร้อมที่จะอยู่กับมัน ระหว่างที่ฝนตกเอ๊ะเรามีการป้องกันดีหรือยังวันนี้ป้องกันไม่ดีวันหน้าเราก็ป้องกันให้ดี นะครับแล้วเมื่อมันหยุดเราก็จะพบว่าโอ้นี่แหละความสวยงามอะไรอย่างนี้นะครับที่เราพยายามที่จะอยู่กับมันให้ได้หรือเมื่อมองย้อนกลับไปเนี่ย ถ้าเราเอามาเปรียบกับการใช้ชีวิตก็ได้ ถ้าคิดว่ามันมาหรือก่อนมาหรือมาแล้วมันแย่หลังจากนั้นแล้วมันดีเหมือนกับเรามีแฟนก็ได้เราเคยมีแฟนเราใช้ชีวิตปกติดีมีความสุขเหมือนฟ้าหลังฝนเป็นยังไงเมื่อเราเลิกลา นะครับ ระหว่างที่ฝนตกเราเหมือนกับตอนเราทะเลาะกันแล้วเราจะเลิกกันอยู่แล้วแล้วเวลาวันที่เราเลิกกันเราก็ ไม่ใช่ฟ้าหลังฝนนะมันจะฟ้าหลังฝนก็ต่อเมื่อระยะเวลาเขาเรียกว่าเลียแผลใจเราได้นานพอแล้วแล้วมันยืดระยะเวลาออกไปแล้วเราทำให้เรารู้สึกว่าเราโล่งโปร่งแล้วเราก็อาจจะไปเจอคนใหม่หรือไม่ก็ฝึกที่จะใช้ชีวิตโสดได้ดีขึ้นหรืออะไรหลายๆอย่างในชีวิตนะที่เราว่ามันจะแย่มันแย่แน่นอนแล้วพอหลังจากนั้นมันก็อาจจะดีขึ้น แล้วก็ทุกอย่างมันคงจะอยู่ที่เราพร้อมจะรับมือกับมัน หรือเปล่าแต่ว่าเป้าหมายหรือจุดหมายที่เราเดินไปมันเหมือนเดิมมันอาจจะล่าช้าไปบ้างเมื่อมีฝนมาคั่นแต่ระหว่างทางที่ฝนคั่นมันก็อาจจะมีบรรยากาศใหม่ๆที่ทำให้เรานั่งก็ได้ฉะนั้นแล้วนี่คือประเด็นในคำว่า ฟ้าหลังฝนที่คนเฝ้ารอ นะครับประมาณนั้นก็ เอาบรรยากาศมาพูดคุยกันเดี๋ยวมีโอกาสแล้วมาพูดกันอีกแล้วก็สุดท้ายนะครับ ตอนนี้ฝนก็ยังตกอยู่แล้วเราก็จะไม่เกรงกลัวกับฝนแล้วเราก็จะอยู่กับมันกับบรรยากาศที่เหงาๆดีๆเย็นๆกันไปนะครับแล้วมาเจอกันใหม่ครับ